30% นี้เนี่ย เรื่องที่ไม่เศร้าอ่ะ อยู่ที่ 30% แค่นั้นค่ะ เพราะฉะนั้นป้าอ้อยชีวิตในชนบทเนี่ยคือเรื่องไม่เศร้า ป้านิดเมียฝรั่งฝั่งอเมริกาคือเรื่องไม่เศร้าค่ะ ลองทำคลิปเรื่องเศร้าดูสิคะ เศร้าๆชีวิตรันทด โอ้ยน่าสงสารมาก คนจะดูเยอะมากทุกคน เรื่องที่วันเล่าแต่ละเรื่องนะคะ ไม่มีเรื่องไหนแบบเศร้าน่ารันทดค่ะ วันจะเล่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจที่วันเจอ วันจัดอยู่ในกลุ่มประมาณกึ่งๆค่ะ มันไม่ได้น่ายินดีมากนัก แล้วมันก็ไม่ได้เศร้ามากนักนะคะ เป็นอุทาหรณ์ เป็นสอนใจ เป็นอะไรแบบเนี้ย มันจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ มีคนดูประมาณ 15% ถ้ามีคนดูประมาณ 15% ยอดวิวมันจะเรียกว่าอะไรดีล่ะ ยอดวิวมันจะไม่ได้พุ่งปรี๊ดปราดมากมาย แต่วันหนึ่งที่คลิปเรา มีประโยชน์ พอฟังแล้วมันมีประโยชน์นะคะ มันจะเกิดการกดแชร์ค่ะทุกคน เมื่อเกิดการกดแชร์ มันก็จะเกิดการติดตามที่ตามมาแบบดูค่ะ ทำคลิปเดียวมีคนกดติดตาม 1,700 คน มันยากตรงไหน เราอย่าไปอยากได้นะคะ ยอดคนกดติดตาม เดี๋ยวมันมาเองอัตโนมัติ ให้เราตั้งธงไว้ที่ 1,000 คนพอ เพราะว่า 1,000 Subscribe กับ 4,000 ชั่วโมงจะทำให้เราเปิดสร้างรายได้ได้ เพราะฉะนั้นใครที่ได้เกิน 1,000 แล้วอย่าลง short clip ค่ะทุกคน ถ้าอยากได้รายได้อย่าลง short clip หยุดเลย มันไม่ได้ตังค่ะ และ short clip มันจะเป็นคลิปที่ฉุดรายได้ของเราให้ต่ำลงนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือเทคนิคง่ายๆ เสร็จแล้วนะคะ เราไปดูกันต่อ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อเรารู้ว่าคลิปไหนได้รายได้ เมื่อเรารู้ว่าเราจะทำอะไร และเมื่อเราตอบตัวเองได้ว่าทำไมแค่นั้นแหละ มันก็ยกตัวอย่างแอดเสรีคันทรีเหมือนเดิม เอ้ย แอดเสรีเกษตรอีสาน น้องให้พ่อกับแม่เป็นคนถ่ายคลิป แล้วก็ส่งมาให้ น้องมีหน้าที่ตัดต่อ น้องมีปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ค่ะ คืออารมณ์พ่อกับแม่ เราจะไปสั่งแกไม่ได้ว่าแม่คนกำลังดูเรื่องนี้ แม่ทำเรื่องนี้นะ แม่ทำอย่างงู้นอย่างนี้นะ สงสารตากับยายที่ขอนแก่นมาก แอดเสรีเขาก็เลยปล่อยให้มันเป็นคลิปที่ เรารู้อยู่แล้วแหละว่าระบบดันอะไรเราอยู่ แต่เราทำอะไรไม่ได้นะคะ ดูนะคะ แอดเสรีเขาก็ทำคลิปไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อเช้าวันก็เลยบอกให้แอดเสรีนะแคปมาส่งซิ แคปมาดูซิ ตอนนี้นะคะ สิ่งที่ YouTube ดันคลิปแอดเสรี ปลูกตำลึงค่ะ ไอ้คลิปตำลึงที่ YouTube กำลังดันอยู่นั่นแหละ แล้วถ้าเราไปปลูกถั่วลิสงดูนะคะ ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะ ถ้า YouTube กำลังดันปลูกตำลึงอยู่ แล้วเราดันไปปลูกถั่วลิสง เราก็ต้องรอให้ระบบทำงานให้เราก่อนค่ะ นั่นก็คือคลิปถั่วลิสงเรามีมากพอหรือยัง มันต้องมีมาก แล้วเอาไปกลบไอ้ปลูกตำลึงให้ได้ เราจะต้องเลือกค่ะว่าเราจะเอาอะไรไปกลบปลูกตำลึง ถ้าเราจะเอาปลูกถั่วลิสง เราต้องพูดถึงถั่วลิสงให้มากพอ ให้เร้าใจ ให้ยั่วยวน มันถึงจะแข่งได้ มากพอคือจำนวนของคลิปต้องมากพอ ตกปลาในบ่อปลากระพงเป็นบ่อปิดนะ น้องขนม เหมาบ่อ โอเค คุยกันใช่ไหม เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเรารู้เหตุผลที่คลิปเรายอดวิวตกต่ำแล้วเราต้องทำยังไง ถ้าเราทำอะไรไม่ได้ เราทำใจค่ะแอด <laughs> วันก็คุยกับแอดเสรีอยู่นะคะว่าเราต้องทำใจ อย่างช่องมาดามบ้านนาสวีเดนวันก็ทำใจ เพราะตอนนี้วันอยากเก็บผักป่าทุกคน วันไม่อยากนั่งเล่าเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ทำใจ พอเรามีความรู้เราจะรู้สภาพช่องของเราค่ะ ว่าสภาพช่องของเราเป็นแบบไหน เดี๋ยวไปดูข้อมูลของ ช่องใหม่ครับ โอเค ของปอนะคะ ปอ โว้ย วันยังไม่อยากพาทุกคนไปที่ YT Studio นะคะ ปอส่ง YT Studio มา เราจะไม่เห็นภาพแบบนี้ค่ะ เราจะเห็นอีกคนละภาพนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเรารู้สถานการณ์ของตัวเอง สำหรับคนที่อยากเอาความรู้ไปแข่ง ให้เรามียอดวิวมากขึ้น ให้เรามีคำค้นหามากขึ้น ให้เรามี เงิน สะสมเหรียญได้มากขึ้น เราทำยังไง นี่แหละค่ะ YouTube มีการปรับปรุงระบบใหม่ เพื่อรองรับการใช้ประโยชน์จาก YT Studio ได้มากขึ้นค่ะทุกคน